สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆมาทำชิฟฟ่อนกาแฟนะคะ โรยหน้าด้วยลูกเกดแบบนี้นะคะ เข้ากันมากๆเลยนะคะ อร่อยมากๆด้วยค่ะ เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เตรียมนมสดอุ่นนะคะ ปริมาณอยู่ที่ หกสิบ กรัมค่ะ เทผงกาแฟใส่ลงไป สอง ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็คนให้ผงกาแฟของเราละลายค่ะ สำหรับตัวผงกาแฟนะคะ ก็ใช้กาแฟทั่วๆไปที่เราใช้ชงดื่มกันก็ได้นะคะ พอผงกาแฟของเราละลายดีแล้วนะคะ เราจะพักตัวนี้ไว้ก่อนค่ะ จากนั้นนะคะก็มาเตรียมในส่วนของไข่แดงค่ะ วันนี้เราใช้ไข่แดงเบอร์สองนะคะ อยู่ที่ สี่ ฟองค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ เทใส่ลงไปในไข่แดงได้เลยค่ะ ปริมาณน้ำตาลทรายที่เราใช้นะคะ อยู่ที่ ห้าสิบ กรัมนะคะ จากนั้นก็คนไข่แดงกับน้ำตาลทรายให้ละลายนะคะ ให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ แนะนำให้ใช้เป็นน้ำตาลทรายเม็ดละเอียดหน่อยนะคะ จะได้ละลายง่ายๆค่ะ พอน้ำตาลทรายละลายดีแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ สำหรับน้ำมันพืชนะคะ แนะนำให้เป็นน้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันคาโนล่า หรือว่าจะเป็นน้ำมันรำข้าวก็ได้นะคะ ห้ามใส่เป็นน้ำมันปาล์มเด็ดขาดเลยนะคะ จากนั้นก็ใส่เกลือลงไปค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ ใส่กาแฟนะคะ ที่เราผสมไว้เมื่อสักครู่นะคะ เทใส่ลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันดีอีกรอบนึงค่ะ พอส่วนผสมของเราเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำแป้งเค้กนะคะ ปริมาณอยู่ที่ เก้าสิบ กรัมค่ะ แล้วก็ผงฟูนะคะ ปริมาณอยู่ที่เศษหนึ่งส่วนสองช้อนชานะคะ มาร่อนใส่ลงในตัวไข่แดงที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะคนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ พยายามคนอย่าให้แป้งจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ ให้แป้งละลายเข้ากันดีกับตัวไข่แดงที่เราเตรียมไว้นะคะ พอทุกอย่างเข้ากันดีประมาณนี้นะคะ เราก็จะพักไว้ก่อนค่ะ แล้วเราก็จะมาเตรียมในส่วนผสมของตัวไข่ขาวกันต่อเลยค่ะ สำหรับไข่ขาวนะคะ เราก็ใช้อยู่ที่ปริมาณสี่ฟองเช่นเดียวกันค่ะ เทไข่ขาวลงในชามผสมได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่เป็นน้ำมะนาวสดลงไปค่ะ ปริมาณอยู่ที่เศษหนึ่งส่วนสองช้อนชาค่ะ แล้วเราก็จะตีไข่ขาวให้ขึ้นฟองหยาบนะคะ เมื่อไข่ขาวของเรานะคะ ขึ้นฟองหยาบประมาณนี้นะคะ เราก็จะทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ แล้วก็ตีต่อไปเรื่อยๆนะคะ พอฟองของเราเริ่มละเอียดขึ้นมาอีกระดับหนึ่งก็ใส่น้ำตาลลงไปอีกค่ะ ทยอยใส่ลงไปจนกว่าน้ำตาลที่เราเตรียมไว้นะคะ ปริมาณน้ำตาลที่เราใช้นะคะ อยู่ที่ หกสิบ กรัมค่ะ เทใส่ลงไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำตาลของเราจะหมดนะคะ ก็แบ่งใส่ประมาณสัก สามถึงสี่ รอบก็ได้นะคะ พอใส่น้ำตาลหมดแล้วนะคะ เราก็จะตีเมอแรงไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะ ตั้งยอดอ่อนนะคะ เวลาที่เรายกตะกร้อขึ้นเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นจะงอยปากนกขึ้นมานะคะ ตีเมอแรงให้ตั้งยอดอ่อนประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะตีไล่อากาศอีกประมาณหนึ่งนาทีค่ะ ด้วยสปีดเบาสุดนะคะ ก็ได้เมอแรงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำตัวเมอแรงนะคะ ไปผสมกับตัวแป้งนะคะ ที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่ค่ะ เราจะแบ่งผสมทีละครึ่งนะคะ ตักเมอแรงลงมาใส่แป้งครึ่งหนึ่งก่อนค่ะ เราจะค่อยๆตะล่อมนะคะ พลิกเอาด้านล่างขึ้นด้านบนแบบนี้นะคะ พลิกกลับแบบนี้นะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราต้องทำ ด้วยความรวดเร็วนะคะ แล้วก็เบามือที่สุดนะคะ เพื่อไม่ให้ตัวเมอแรงของเรานั้นยุบตัวลงมากนะคะ ก็ค่อยๆผสมแบบนี้ละค่ะ พลิกกลับแบบนี้นะคะ ตลบขึ้น แบบนี้นะคะ แล้วก็พอตัวแป้งกับตัวเมอแรงพอเริ่มเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็นำอีกส่วนหนึ่งที่เหลือนะคะ ลงมาผสมให้หมดเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ตัวเนื้อชิฟฟ่อนของเรานะคะ ก็เข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปเทใส่ถาด สำหรับนำอบกันเลยนะคะ สำหรับตัวถาดนะคะ วันนี้เราใช้เป็นถาด สิบคูณสิบ นะคะ รองด้วยกระดาษไขนะคะ เพื่อนๆ พอเทใส่แล้วนะคะ ก็ใช้ไม้พายนะคะ เกลี่ยเกลี่ยขนมนะคะ ให้เสมอกันนะคะ ก็เกลี่ยแบบนี้เลยนะคะ เกลี่ยให้ทั่วถาดแบบนี้นะคะ พอเกลี่ยเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนำขนมเข้าอบกันค่ะ ก่อนที่เราจะนำขนมอบนะคะ ควรที่จะวอร์มเตาอบประมาณ สิบ นาทีนะคะ สำหรับตัวลูกเกดนะคะ เราจะยังไม่ใส่ในตอนนี้นะคะ เราจะทำขนมเข้าอบก่อนนะคะ พอขนมของเราเริ่มที่จะสุกนะคะ เราก็จะนำลูกเกดโรยหน้าทีหลังนะคะ เพื่อเพิ่มความนุ่มให้กับตัวชิฟฟอนนะคะ เราจะนำน้ำนะคะ ใส่ในถ้วยเล็กๆนะคะ วางลงในเตาอบด้วยแบบนี้นะคะ จากนั้นปิดเตานะคะ แล้วก็ตั้งอุณหภูมิอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ เราจะอบเป็นเวลา สิบ นาทีก่อนนะคะ เพื่อให้ขนมพอสุกนะคะ จากนั้นเราก็จะนำลูกเกดนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ โรยหน้าขนมแล้วอบต่อไปนะคะ ตอนนี้นะคะ ขนมของเราก็เริ่มที่จะสุกประมาณนี้นะคะ เราจะนำลูกเกดนะคะ โรยหน้าแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำขนมเข้าอบต่อนะคะ เป็นเวลา ยี่สิบ นาทีค่ะ เพื่อให้ขนมของเรานั้นสุกได้ที่เลยนะคะ ใช้อุณหภูมิเดิมนะคะ คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ ไม่เปิดพัดลมนะคะ ไฟบนล่างค่ะ นำขนมเข้าอบต่อไปเลยนะคะ เป็นเวลา ยี่สิบ นาทีค่ะ จนกว่าขนมของเราจะสุกนะคะ ให้สังเกตดูหน้าขนมด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ ขนมของเราก็สุกแล้วนะคะ ก็ออกมาก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ น่าทานมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะออกจากพิมพ์กันค่ะ กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ หอมกาแฟไปฟุ้งไปทั่วบ้านเลยค่ะ ตอนนี้เราแกะขนมออกจากพิมพ์มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เนื้อเค้กก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ขอบอกว่าสูตรนี้นะคะ นุ่มมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆลองนำไปทำทานกันดูนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับชิฟฟ่อนกาแฟหน้าลูกเกดของเราในวันนี้ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามครัวชนาภัทรด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เรานำมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ได้ลองนำไปทำกันดูค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ